เมืองไทย วางแผงทุกวันที่ 5 และ 20 ของทุกเดือน
Hit Station เพลินได้ตลอดทั้งวัน มันได้ตลอดทั้งคืน ทุกนาทีที่คุณเปิดดู Hit Station คัดสรรบทเพลงมาสู่ เป็นเพื่อนกันอยู่เคียงคู่ ทั้งเพลงลูกทุ่งและเพื่อชีวิต สถานีเพลงเพื่อชีวิตช่องแรกของไทย สัมผัสกันได้สไตล์ลูกทุ่งเพื่อชีวิต ทุกมิติของบทเพลงได้ขอคิด ได้ใกล้ชิดแฟนเพลงคอเดียวกัน Hit Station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  เยี่ยม
They wanna know.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Time รัก Time Love
ได้เวลาฟินกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาย Medofeen ครับ
ฟินที่แข็ง
ฟินที่ใหญ่
ฟินที่ยาว
ฟินที่อึด
ฟินที่ทนค่ะ
กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาย Medofeen ความฟินที่คุณผู้ชายทุกคนต้องการครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ตรุษจีน โอ้ยคือคักมากๆเลยนะคะ
ครับ
หลายคนบอกว่าเป็นวันเที่ยว แต่วันนี้ก็ยังเป็นวันทำงานของพวกเราสองคนนะคะ
ใช่ครับ
เจอกันแบบสดๆแบบนี้แหละค่ะกับเชอรี่วรัชยาสายสังค่ะ
และผมกบธงชัยพุ่มไพฑูรย์นะครับ
วันนี้สดชื่นมากตั้งแต่เช้า
ทำไมฮะ อ๋อได้แตะเอีย
แต่อัง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โดนแตะอังไปแล้ว
นิดๆหน่อยๆก็ดีคุณผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าเราทำรายการแบบนี้เราก็ต้องแบบเอยนิดนึงอะไรอย่างงี
มันเป็นความสุขใช่ไหมความสุขทาง้ใจของคนไม่มีคู่
ไม่เขาบอกว่านี่นะตรุษจีนเสร็จใช่ป่ะอีกไม่กี่วันก็วาเลนไทน์
ฮะ ฮะ อ๋อนะฮะโอ้โดดเดี่ยว
ถูกต้อง
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมนะคะอยู่คนเดียวได้เพราะว่าสวย
ฮะ <laughs> แต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยเราก็อิจฉานะเพราะว่าช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ยเขาจะไปกันเป็นคู่ๆนะครับแต่บางคนบอกว่ามีคู่บางทีมันก็ลำบากนะ
ยังไง
เพราะว่าบางทีเนี่ยนะฮะในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่สมหวัง
โอ้ใช่อันนี้จะบอกว่าคุณผู้ชายหลายคนน่ะชอบมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะคะ
อืม เออ เออเรื่องอะไรฮะ
ทุกอย่าง perfect มากนะคะชีวิตครอบครัวแบบ
ฮะ ครับ หน้าตาดีการศึกษาดีการงานดี
โอ้ ฐานะการงานดีทุกอย่างถูก
การเงินดีแต่น้องไม่ค่อยดี
ใช่นะคะ
<laughs> น้องนี่คือไม่ใช่นะน้องชาย
น้องชายคุณผู้ชมนะคะแล้วบางคนนะแล้ววันนี้นะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยโทรมาบอกว่าอีกนานไหมทางแล้วกว่าจะมีเพิ่มขนาดเนี่ย
เออ ฮะ ครับ เออ เออโอ
อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเนาะแบบคุณผู้ชมมันมีปัญหามันสร้างความทุกข์ใจคุณผู้ชมจริงๆอ่ะ
้ ครับ อา
วันนี้เราหาทางออกให้กับคุณผู้ชมแล้ว
ครับ
แต่ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชมคนเดียวนะ
อา
เราหาทางออกนะคะให้กับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม ครับ
และที่สำคัญในเรื่องของสุขภาพสำคัญยิ่งกว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ
ใช่ครับ
และหลายๆท่านนะคะพี่กบค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลใช่ไหม
อา เออ
กำลังมองหาของขวัญ
โอ้โฮของฝาก
ของฝากถูให้กับคนรักคนรู้ใจหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ
นะ เออ ครับ
ถามว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Medofeen เนี่ยเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยหรอ
โอ้ได้สิครับ
พี่กบก็ดูหน้าตาเขาซะสิ้
โอ สวยงามขนาดนี้นะครับใครได้รับก็ย่อมจะถูกใจนะครับ
นะ นี่ ถูกต้องแค่ขึ้นชื่อว่าโอ้ถังเช่านะ
โอ้สุดยอดเลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยสรรพคุณของเขานะฮะ
นี่ ใช่ค่ะ
คนได้รับต้องถูกใจแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันช่วยเรื่องของความแข็งแรงนะฮะของน้องชายนะครับความใหญ่ความยาวความอึดความทนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชายมากกว่า
ถูก ใช่ค่ะ
50%
ค่ะ
เมื่อเข้าหลักสี่แล้วจะมีปัญหาเหล่านี้ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยหลายคนบอกว่าต้องการตัวช่วยเพราะฉะนั้นวันนี้น้องเชอรี่นะฮะมอบเป็นของขวัญตรุษจีนแล้วกันนะฮะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ ไงคุณผู้ชมเห็นเบอร์ขึ้นให้หน้าจอ2เบอร์ไหม 0959622567 และก็อีก1เบอร์ค่ะ
อืม
0908873567 นะคะคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็กด
อา ครับ
แล้วก็กดโทรออกนะโทรตามนี้นะฟังดีๆคุณผู้ชม
อา อา <laughs> โทรหาน้องเชอรี่ใช่ไหม
นี่เราต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องโทร2เบอร์นี้ติดต่อหนูได้คุณผู้ชมนะ
<laughs> ครับเออ
อ่ะง่ายๆโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้อย่างที่พี่กบบอก
ครับ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Medofeen 1กระปุกนะคุณผู้ชม1กระปุกเนี่ยบรรจุ30แคปซูลแต่เดี๋ยวข้างในเนี่ยนะคะหลายท่านถามว่าทำไมบรรจุน้อยจังเดี๋ยวเราจะมาบอกวันนี้แหละนะคะว่าทำไมเหตุผลอันใดลือ
อืม อา ครับ อืม
เราถึงบรรจุแค่30แคปซูลนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมราคาเนี้ยนะคะของเขาจริงๆเนี่ยคือราคา
ครับ
2,500 บาทค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเทศกาลตรุษจีนใกล้ล่วงไปวาเลนไทน์ละอีกนิดนึงเอาราคานี้ไป
อา ครับ อา
เฉพาะวันนี้ก่อนนะ
ครับ
1,790 บาทค่ะ
อื้อฮือ
ย้ำว่า 1,790 บาทเท่านั้นบรรจุ 30 แคปซูลอย่างที่บอกไปนะคะและไม่พอค่ะคุณผู้ชมเพิ่มเงินอีกเพียงแค่
ครับ
199 บาทเท่านั้นนะคะเชอรี่ให้ตัวหัวเชื้อนะคะ Medofeen-Z ที่เพิ่มในเรื่องของความแข็งความใหญ่ความยาว
โอ้โห
ความอึดและความทนไปอีก ปกติตัวหัวเชื้อเนี่ยราคาของเราเท่าไหร่นะพี่กบ
1,250 บาทนะฮะแต่วันนี้นี่คุณผู้ชมเพียงแค่ซื้อ Medofeen 1 กระปุก
ค่ะ
และเพิ่มเงินอีก 199 บาท
ถูกต้อง
รับหัวเชื้อเร่งความแข็งความใหญ่ความยาวความอึดความทนมูลค่า 1,250 บาทไปเลยฟรีๆครับ
ใช่แล้วค่ะรีบกดโทรศัพท์เลยนะคะคุณผู้ชมขาสาวสวย Medofeen ของเรารอรับสายคุณผู้ชมอยู่ค่ะที่ 095-962-2567 และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 090-887-3567 ค่ะ
ใช่ครับต้องรีบเลยนะฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะน้องเชอรี่บอกวันต่อวันนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้สุขภาพพร้อมกับในเรื่องของความแข็งความใหญ่ความยาวความอึดและความทนนะฮะโทรไปได้ที่2หมายเลขนี้เลยนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
พร้อมกับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะใหญ่แล้วยาวแล้วอึดแล้วแข็งแล้วนะฮะ
ค่ะ
อยากมีรายได้นะฮะอยากฟินไปกับความรวยนะฮะต้องบอกได้เลยว่าเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ใช่แล้วค่ะนะคะโดยเฉพาะทุกๆจังหวัดนะคะที่สอบถามเข้ามาเป็นตัวแทนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรารับจังหวัดละ1ตัวแทนเท่านั้นนะคะและถ้าเป็นเขตก็เขตละ1ท่านเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอย่างที่พี่กบบอกอยากจะฟินไปกับความรวยของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาย
ครับผม ใช่
Medofeen ของเรา
ครับ
วันนี้ค่ะอันดับแรกสิทธิพิเศษที่คุณจะได้ค่ะเฉพาะตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคุณผู้ชมเชอรี่มีราคาพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะคะต้องบอกเป็นราคาที่โหพี่กบถ้าคุณได้ยินจาก
ฮะ ว้าว ครับ
call center แล้วคุณจะร้องโอ้โหเชอรี่กล้าให้ขนาดนี้เลยเหรอ
อึ้งเลยใช่ไหม
อย่างนี้เลย
นะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าราคามันจะพิเศษยังไงนะคุณผู้ชมต้องรีบกดไปที่2หมายเลขนี้เลยนะครับและอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมนอกจากได้ราคาพิเศษแล้วนะฮะในส่วนของนะฮะกิจกรรมต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทนะฮะน้องเชอรี่เนี่ยนะฮะมีรายการสดทุกๆวันเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรโมทให้คุณผู้ชมในรายการแบบสดๆกันทุกๆวันเลยนะฮะว่าร้านคุณผู้ชมชื่อร้านอะไรนะฮะเบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่ออะไรแล้วก็สถานที่อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะนะคะรวมจนถึงนะคะบนโลกออนไลน์นะคะบนสื่อออนไลน์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Medofeen ของเราเนี่ยเชอรี่ก็โปรโมทให้คุณแบบว่าชนิดที่แบบไม่บรรยะบรรยังอ่ะพี่กบนะ
โอ้โหทุกเว็บทุกเพจที่เราไปแปะไปอะไรไว้ทุกอย่างเลย
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นใช่เว็บไซต์
ครับ
ฟรีด้วยแล้วก็ของเราด้วย
โอ้ทุกอย่างเลยนะฮะรวมถึง magazine ต่างๆที่เราไป
ค่ะ
ทำโปรโมชั่นไว้นะฮะเราก็จะมีชื่อมีร้านมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมเนี่ยห้อยไปด้วยทุกครั้งเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะนอกจากนี้ยังไม่พอมีตัววิ่งให้ในรายการด้วยนะฮะ
โอ้
นอกจากนี้ยังไม่พอนะฮะใครที่อยากจะรวยนะเราก็ต้องมีอุปกรณ์พร้อมส่งเสริมการขายให้คุณผู้ชมเนี่ยเปิดร้านเป็นร้านย่อมๆของคุณผู้ชมได้เลย
ยังไม่พออีกเหรอ ถูกต้อง เป็นช็อปเล็กๆเลยนะช็อป Medofeen นะคุณผู้ชมนี่แหละนะคะเป็นความฟินที่เราจะส่งตรงถึงหน้าร้านคุณกันเลยทีเดียวถ้าคุณอยากจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้
ใช่ ครับ
2เบอร์ขึ้นให้หน้าจอเช่นเคยค่ะ 0959622567 และ 0908873567 ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นต้องรีบเลยนะฮะ1เขตต่อ1ตัวแทนเท่านั้นนะครับหลายๆท่านเนี่ยได้รับผลิตภัณฑ์ Medofeen ไปแล้วนะฮะรับประทานเพียงแค่1สัปดาห์
ค่ะ
เห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงเลยว่าทำไมสุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
1สัปดาห์ได้อะไรบ้าง
น้องชายเรามีการตอบสนองที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่า เราใส่อะไรลงไป
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะเราจะมาแกะให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าในส่วนผสมของเราเนี่ยนะฮะบรรจุอะไรลงไปบ้าง
ค่ะ
และทำไมเวลารับประทานแล้วมันถึงแตกต่างจากยี่ห้ออื่น
ถูกต้องมาดู
ก่อนอื่น
ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวแรกนี่โอ้โหถึงบอกว่าคุณผู้ชมได้ฟังลองว้าวเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนผสมนะ โอ้ครับ
สำหรับคุณผู้ชายหลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือถั่งเช่าค่ะหรือว่าหนอนเทวดาตัวนี้เขามีฉายานะพี่กบฤดูหนาวเขาเป็นหนอนฤดูร้อนเขาจะเป็นหญ้าความพิเศษของเขานะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยเขาช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศโดยตรงเลย
อืม ครับ ครับ อืม
100% เต็มเลยนะพี่กบ
ครับ
และมันจะออกฤทธิ์คล้ายๆนะคะตัวยาตัวหนึ่ง
ที่คุณผู้ชายทุกคนจะต้องรู้จักนะฮะกินแล้วปึงปังเลย
รู้จักอย่างแน่นอน ใช่นะคะเขาถึงมีงานวิจัยคุณผู้ชมนะคะถ้าคุณทานถั่งเช่าวันละ1
ครับ
กรัมนะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลา 46 วันสมรรถภาพทางเพศในร่างกายของคุณผู้ชมเนี่ยจะฟื้นตัวและสูงถึง
โอ้โหนะฮะมากกว่าครึ่งเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มนะแต่มันจะไม่คุ้มตรงที่ว่าเราต้องไปเสียเงินเป็นล้านไงในกรณีที่เราต้องซื้อเองนะฮะ
64% ใช่ เพื่ออะไร
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อถั่งเช่ามารับประทานเองแล้วนะฮะ
ค่ะ
Medofeen จัดให้เลยนะครับส่วนผสมตัวที่2นะฮะเป็นส่วนผสมที่มาจากโสมครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โสมเนี่ยช่วยเรื่องของการนะฮะทำให้สุขภาพของเราดีนะฮะเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะฮะโสมใช้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความอ่อนเยาว์นะฮะนั่นหมายถึงว่าผู้ชายเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าเราแก่นะฮะรับประทานโสมเข้าไปจะช่วยบำรุงกำลังแล้วยังไม่พอยังให้เรากลับมาเป็นหนุ่มทั้งร่างกายจิตใจและน้องชายด้วยนี่
อ๋อ ค่ะนี่อันนี้เป็นข้อดีของโสมนะคะคุณผู้ชมและมาดูข้อดีนะคะของส่วนผสมตัวถัดไปแล้วมาดูก่อนว่าส่วนผสมตัวนี้นะคะมันช่วยในเรื่องของอะไร
ครับ อืม ครับ
ราชินีของดอกเห็ดค่ะนั่นก็คือเห็ดหลินจือคุณผู้ชมอันนี้โด่งดังมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศบ้านเรานะคะตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องของการต่อต้านโรคมะเร็งพี่กบนะคะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพร่างกายที่นะคะไม่ค่อยแข็งแรง3วันดี4 วันร้ายนะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้นด้วย
ว้าว ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ฟื้นตัวเร็วนะฮะมาดูอีกหนึ่งส่วนผสมครับผู้ชมส่วนผสมตัวนี้คุณผู้ชายจะต้องรู้จักกันดีนะฮะกระชายดำนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศโดยตรงครับ
ค่ะ ค่ะ
มีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะฮะการรับประทานกระชายดำเนี่ยนะครับถ้าเราสกัดเขาออกมาเนี่ยเขาจะสามารถทำเป็นยารักษาผู้ป่วยที่เป็นโรค ED
ค่ะ
หรือว่าโรคนกเขาไม่ขันโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นถือว่าตรงจุดตรงประเด็นเลยนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้องชายไม่แข็งตัว
อ๋อ ใช่แล้วค่ะและอีกหนึ่งตัวถัดมาค่ะพี่กบค่ะนั่นก็คือเก๋ากี้พี่กบตัวนี้นะคะพริกนะคะต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูคุณผู้ชม
นะฮะ ครับ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
ใช่นะคะเอาไปปรุงอาหารก็อร่อยเอามาเป็นสรรพคุณนะคะทางยาก็เลิศไม่แพ้กันนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาเท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยหรือคนที่มี
ครับ อืม ครับ อืม ระดับน้ำตาลในเลือดสูง
ต้องบอกว่า ระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะหรือว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะคะแต่ปัญหาสุขภาพของคุณมันยังไม่ฟื้นตัว
ครับ
แต่อยากจะปฏิบัติภารกิจด้วยร่วมไปด้วยนะเอาตัวนี้ไปช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ
อืม ฮะ ใช่ครับเรามาต่อกันด้วยแปะก๊วยนะฮะเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆนะฮะหน้าตารับประทานแบบนี้มีคุณประโยชน์มากมายนะครับช่วยเรื่องของความจำนะครับใครที่มีความจำสั้นนะฮะหรือว่าขี้หลงขี้ลืมนะฮะรวมไปถึงท่านที่มีปัญหาเรื่องของอาการสั่นนะฮะโรคเขาเรียกว่าสั่นทั้งมือทั้งตัวทั้งเท้านะครับหรือสั่นทั้งตัวนะฮะโรคพาร์กินสันนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
รับประทานแปะก๊วยเป็นประจำจะช่วยเรื่องของสุขภาพรวมถึงสุขภาพด้วยครับ
่ ใช่แล้วค่ะและอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการมีบุตรด้วยนะคะ
อืม
มันมีที่มาค่ะคุณผู้ชมทำไมคุณถึงมีบุตรยากคุณลองตรวจเช็คปริมาณอสุจิไหมพี่กบเคยบอกแล้วว่า
ครับ เออ เออ มันมีน้อยเกินไป
สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยนะคะขี้หมูขี้หมา
ครับ
ปล่อยออกมาสักหนึ่งครั้ง
<laughs> จริงๆแล้วปริมาณอสุจินะคุณผู้ชมถ้าจะให้มีความเหมาะสมนะต้องประมาณสักครึ่งช้อนชาถึง1ช้อนชานะฮะแต่บางคนเนี่ย
ค่ะ ถูกต้องเราเคยบอกไปแล้ว
น้อยมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้อยมันมีผลต่อการมีบุตร
ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญค่ะตัวนี้นะคะยังเพิ่มความแข็งแรงให้กับอสุจิด้วยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับหอยนางรมของเรา
นะฮะ ใช่ครับ ถูกต้อง นะฮะแล้วก็มาตบท้ายครับหมามุ้ยอินเดียนะฮะตัวนี้มีสรรพคุณทางยานะฮะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ชายโดยตรงเลยนะฮะบำรุงกำลังครับและสามารถทำให้เราปฏิบัติภารกิจได้มากขึ้นนั่นก็คือการรับประทานหมามุ้ยอินเดียเป็นประจำจะช่วยเพิ่มความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เราคัดสรรมาไว้แล้วก็ใส่ไว้นะคะ
ถูกต้องฮะ ครับ
ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Medofeen ของเรานั่นเองค่ะพี่กบนะคะและที่สำคัญแหละคนถามว่าเฮ้ย
อ่า อ่า
สรรพคุณก็เลิศนะคะส่วนผสมก็แรงขนาดนี้บางตัวนำเข้าจากต่างประเทศนะคะแล้วราคามันจะขนาดไหนพี่กบ
อ่า ครับ ครับ โอ้โหบอกเลยนะฮะราคาไม่แพงแน่นอนครับ
อ๋อ ถูกต้องนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม2เบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะรีบเลยนะ 0959622567 และ 0908873567 ค่ะ2เบอร์นี้กดโทรออกนะคะแล้วสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ่า
Medofeen ค่ะ1กระปุกบรรจุ30แคปซูลนะคะทานต่อเนื่องยาวๆได้30วันเลยปกติเนี่ยราคา
ครับ
2,500 บาทค่ะแต่วันนี้ให้คุณผู้ชมจ่ายนะคะเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้เท่านั้นในราคาเพียงแค่
อืม ครับ
1,790 บาทเท่านั้นย้ำว่า 1,790 บาทและความพิเศษนี้ไม่พอค่ะให้คุณเพิ่มเงินนะอีกเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นนะคะรับตัวหัวเชื้อหรือว่า
199 บาท
Medofeem-Z เป็นกล่องข้างๆแบบนี้แหละนะคะ
ครับ
ให้ไปด้วยเลยพี่กบ
อืม
ปกติเนี่ยราคากล่องเนี้ยพี่กบนะ
1,250 บาท
1,250 บาทนะพี่กบมันไม่ได้ถูกนะตัวนี้นะคะแต่วันนี้ง่ายนิดเดียวพี่กบนะคะสั่งซื้อ
ครับ ใช่นะฮะ ถูกต้องครับ
Medofeen 1กระปุก 1,790 บาทเพิ่มเงินอีก 199 บาทเอาเซตนี้ไปเลยคุณผู้ชมนะคะ2เบอร์ขึ้นให้หน้าจอรีบด่วนๆเลยค่ะคุณผู้ชมขานะคะ
ครับ
0959622567 และ 887-3567 ค่ะ 2 เบอร์นี้นอกจากจะเปลี่ยนร่างกายของคุณนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังเปลี่ยนในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยให้มันฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้แบบว่าอลังการมากพี่กบตัวนี้นะคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะฮะต้องรีบเลยนะฮะมีจำนวนจำกัดครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมนะฮะเมื่อกี้ตอนต้นรายการนะฮะเราได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมีโทรศัพท์เนี่ยสอบถามเรามาเยอะแยะมากมายว่าทำไมรับประทาน Medofeen ไปเพียงแค่1สัปดาห์ เห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงเลยว่าสุขภาพของเราดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่แล้วค่ะ
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องชายของเรานะครับมีการตอบสนองที่ดีขึ้นในเวลาเพียงแค่1สัปดาห์ครับเดี๋ยวนี้ผมกับน้องเชอรี่เนี่ยจะมาเจาะข้างในกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยนะฮะทำไมเวลารับประทานไปแล้วมันเกิดผลดีอย่างไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมด้านในกันดีกว่านะครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าส่วนผสมทั้งหมดเรามี
ครับ
8 ตัวหลักๆ ที่ใส่ไว้ในนี้ แต่สิ่งแรกที่อยากให้คุณผู้ชมได้สังเกตเห็นว่าทำไมทานแล้วถึงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาดนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เรื่องของขนาดเม็ดแคปซูลนะคะไม่ใช่ขนาดน้องชายคุณนะ เอาขนาดแคปซูลก่อน
<laughs> ครับ
ที่เชอรี่จะให้ดูนะคุณผู้ชมอันนี้แกะออกจากกระปุกมากระปุกตัวเนี้ยนะคะที่คุณผู้ชมได้รับไปเนี่ยนะคะ
ครับ
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ข้างในแกะออกมา จะบอกว่า
เม็ดใหญ่
แคปซูลใหญ่มากคุณผู้ชม
เทียบกับของผมนะ
เทียบกับของกบทองชัยหน่อย
ของผมนี่เป็นยี่ห้ออื่นนะคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะของผมยี่ห้ออื่นนะฮะนี่อยู่ในมือของผมนะฮะ
หูพี่เล็กมาก
แต่ของน้องเชอรี่โอ้โหอย่าบอกว่าพี่ขี้เล็กสิ
<laughs> ไม่ใช่แคปซูลพี่เล็กไม่เชื่อนะพี่กบลองใกล้ๆกันอย่างนี้นะ
นี่เห็นไหมฮะ
พี่กบลองเทียบดู
นี่ผมเนี่ยยี่ห้ออื่นนะครับนี่เห็นไหมฮะ
เล็กมากนะพี่กบแล้ว
ที่อยู่ใน
ผอมเพรียวด้วยนะที่สำคัญ
เล็กแล้วแบบบ้าสลิมเชียว
ใช่เหมือนหุ่นหนูอะพี่กบแต่ถ้าหุ่นหนูเนี่ยกินไปมันก็แซ่บแต่ถ้ากินอย่างนั้นแล้วไม่เห็นผลกินหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยว คุณผู้ชมเอางี้มาดูปริมาณกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเทลงในตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มาดูนะครับ
ปริมาณนะอันนี้ในมือของเชอรี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะของ
ครับ
Medofeen แต่ของพี่กบนะคะก็จะเป็น
เป็นยี่ห้ออื่น
ใช่นะคะโอ้โหคุณผู้ชมอ้าวพี่หมดแล้วเหรอ
นะครับ นี่ ครับ
ตายละของหนูยังไม่หมดเลย
นะครับ
นี่คุณผู้ชมนะ
กล้องเห็นไหมครับ
อุ้ยมันยังติดอยู่ข้างในอยู่เลยอะโอเค นะคุณผู้ชมนี่นะคะเรามาดูก่อน
ครับ
ว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ Medofeen ของเรานี่
นี่ของผมนะฮะยี่ห้ออื่น
เยอะไหมเยอะไหม
นี่
เยอะมาก
นะครับ
อันนี้ของยี่ห้ออื่น
ใช่
จริงๆเนี่ยพี่กบอ่ะ
ดูปริมาณดูปริมาณ
อันนี้คือปริมาณนะไม่พอนะพี่กบของพี่กบจับกันเป็นก้อน
ครับ ใช่
ทีนี้นะคะให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เสร็จปั๊บเรามาดู
สมมุติว่าตัวแก้วน้ำเนี่ย2 ใบเป็นร่างกายของเรานะครับถ้าเรารับประทานลงไปนะฮะมันจะเกิดผลยังไงต่อการดูดซึมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่สมมุติว่าเรารับประทานลงไปนะครับ
ค่ะ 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 หนึ่งสองสาม นี่นะคะ
นะครับตอนนี้เราสองคนยังไม่ได้คนยังไม่ทำอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะฮะว่าการตกเขาเรียกว่าตกผลึกนะฮะหรือว่าการทำละลายเนี่ยนะครับของผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับมีการตกผลึกหรือว่าการละลายตัวต่างกันนะครับ
ค่ะ แตกต่างกันมาก
ของผมเนี่ยนะฮะจะเป็นก้อนนะฮะถ้ากล้องจับมานะฮะจะเห็นว่า
ใช่ค่ะ
การละลายของเขาเนี่ยจะละลายเป็นก้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ละลายเป็นก้อนนั่นหมายถึงว่าเวลาร่างกายเราดูดซึมไปเนี่ย
อืม มันดูดซึมยาก
ถูกต้องนะฮะดูดซึมได้ไม่หมด
ใช่ค่ะ
มันจะเกิดอาการตกค้าง
ใช่
หรือบางคนเวลารับประทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลว่านะครับ
อืม
รับประทานเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลนั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะคะส่วนของนะคะ
แต่ในส่วนของน้องเชอรี่
Medofeen นะคะแก้วของ Medofeen คือแก้วนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นสีไหมสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะพี่กบนะคะแล้วการนะคะดูดซึมของมันเนี่ยจากน้ำนะคะแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันดูดซึมได้เร็วมากนะคะแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ
ครับ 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 ใช่นะครับ ถูกต้องนะฮะ
ทีนี้แหละคนจึงถามมาไงว่าเอ๊ะทำไมทานแล้วถึงเห็นผลนี่แหละคุณผู้ชมนะคะเพราะร่างกายมันดูดซึมได้เร็วนะคะแล้วก็นำไปใช้งานได้
ครับ ใช่
100% เต็ม
ถูกต้องครับ
นะพี่กบ
นี่เลยนะฮะจะสังเกตได้เลยฮะตกตะกอนมาเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะ
อืม ใช่
เพราะว่าเขาไม่สามารถจะดูดซึมได้หมดนะฮะ
อืม
แล้วทำให้คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่านะครับทำไมหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะฮะถึงแนะนำให้รับประทานปริมาณที่มากขึ้น
ค่ะ ถูกต้อง
อย่างเช่นนะฮะเคยรับประทานบางยี่ห้อเนี่ยนะฮะครั้งละ 2-3 แคปซูล
เออ
วันละ 2-3 ครั้ง
ถูก
ทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่าส่วนผสมที่เขาใส่ไปเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาบรรจุลงไปเนี่ยในปริมาณที่น้อยเกินไปเขาจึงเพิ่มปริมาณแคปซูลให้มากขึ้น
อืม อ่า ถูกต้อง
คุณผู้ชมก็ได้รับยาหรือว่าได้รับตัวสมุนไพรเนี่ยในปริมาณที่มากขึ้นแต่คุณผู้ชมก็ต้องรับประทานวันละหลายรอบ
อืม อ่า ถูกแล้วจำได้หรือเปล่าล่ะจำได้ไหมอะว่าเอ๊ะ
ทำไมฮะ แล้วน้องเชอรี่คิดว่าผู้ชายจะพก ยาจะพกอาหารเสริมไปกินเนี่ย
ผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะผู้ชายบางทีก็ไม่ค่อยมีวินัยอะนะที่บางทีก็ขี้เกียจบ้างลืมบ้างจำไม่ได้บ้างทานไปแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันยุ่งยากไหม ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความยุ่งยากไงนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคัดสรรส่วนผสมสำคัญเนี่ย8ส่วนผสมหลัก
อืม ใช่ ค่ะ
นะครับเป็นส่วนผสมที่เวลาเราเขี่ยออกมาแต่ละอย่างเนี่ยคุณผู้ชมครับปริมาณของเขาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่ารับประทานบางยี่ห้อ
อ่า ถูก อ่า
อาจจะมีส่วนผสมเนี่ยประมาณ 20-30 ชนิดแต่เวลาเราแบ่งออกมา
ใช่
ออกแต่ละชนิด
ก็กองอันนี้จะหน่อยอ่ะกระจุ๋มกระฉิมอ่ะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับประทานมันก็เลยไม่เห็นผลนั่น่เอง
ใช ถูก
แต่ Medofeen ของเราครับคุณผู้ชมนะฮะเพียงแค่1เม็ด1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเองแล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับผลลัพธ์ที่อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
อืม นี่ ใช่ค่ะ
สุขภาพดีนะครับรวมไปถึงน้องชายมีการตอบสนองที่ดีขึ้นลองสังเกตตัวเองง่ายๆครับวิธีการที่จะสังเกตว่าน้องชายของเราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นหรือยังตอนเช้า
อ่า เออ ค่ะ ค่ะ เออยังไง
เวลาคุณผู้ชายเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าเราปวดฉี่หรือว่ากลั้นปัสสาวะมาทั้งคืนน้องชายตอนเช้าๆ
อืม ยังไง
ต้องมีการปลุกพี่ชายก่อน
อ๋อมันต้องมีการตื่นตัวก่อน
<laughs> น้องต้องปลุกพี่ก่อนเลยนะฮะมันต้องมีการทักทายกันบ้างนะฮะแต่บางคนเนี่ยไม่มีการทักทายกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประทานในส่วนของ
เออ อืม
Medofeen เป็นประจำนะฮะ1สัปดาห์จะเริ่มเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงและสิ่งสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับก่อนปฏิบัติภารกิจรักครับอย่าลืมนะฮะตัวนี้นี่นะครับหัวเชื้อเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อืม
Medofeen C ตัวนี้เลยนะฮะหัวเชื้อเร่งของความใหญ่ความยาวความแข็งความอึดและความทนนะฮะตัวนี้เนี่ยรับประทานก่อนปฏิบัติภารกิจรักประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
15-30 นาที
เออ
แล้วภารกิจรักของผู้ชมเนี่ยจะฟินสมชื่อเลย
มีความสุขมากพี่กบคุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้มาเมาส์กันสองคนนะคือคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ถูกต้องนะฮะ ครับ
Medofeen เนี่ยนะคะไปลองทานดูแล้ว
อืม ครับ
feedback กลับมาเนี่ยผลตอบรับกลับมาค่อนข้างที่แบบ
โอ้โห กระแสดีมากนะฮะ
โอ้ บางทีอะเราเป็นผู้หญิงอะเราก็อายนะบางทีแบบ
ครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยโทรมาเล่าแบบว่าถึงพริกถึงขิงเลยนะ
เออ ถูกพี่กบจริงๆ
<laughs> รวมถึงนะฮะบางท่านเนี่ยก็เล่าแบบว่าตอนที่แบบว่าปฏิบัติภารกิจกับแฟนให้ฟังด้วย
เออ ไม่คือ
น้องเชอรี่เขินไหมเวลา
อ่ะ เขินไม่บางทีเราไม่ได้รับไงแล้ว
<laughs>
call center เขาเป็นคนรับสายใช่ไหม
ครับ
call center ก็จะเป็นคนที่ฟัง
เออ เออ
พี่ดีใจด้วยนะคะ <laughs> ที่ภารกิจรักของพี่สำเร็จอะไรอย่างนี้
<laughs> นะฮะแต่เราก็ต้องบอกว่าเรายินดีนะ
อืม ใช
ที่จะยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้ชมทุกอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้
่ ถูกต้องนะคะ
feedback ยังไงอย่าลืมโทรกลับมาบอกพวกเราด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะและ
สิ่งสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาดูกันเลยนะฮะเพียงแค่
ค่ะ อืม
4-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับของน้องเชอรี่ละลายหมดแล้วนะครับนี่คือ
หมดแล้ว
Medofeen นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะฮะว่าสีครับแก้ว2สีมีความแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สีของน้องเชอรี่สีเข้มกว่า
ถูก
ส่วนผสมก็คือการสกัดเอาเฉพาะสิ่งสำคัญและมีความเข้มข้นมากกว่า
อืม ถูกค่ะ
ของผมจะเป็นน้ำใสๆเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าส่วนผสมค่อนข้างเจือจาง
และที่สำคัญของพี่กบยังดูดซึมไม่หมดเลย
ถูกต้องดูได้ไงว่าดูดซึมไม่หมดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่
อืม อ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะเอียงแก้วลงมาเห็นไหมฮะ
อย่างนี้นะคะแล้วก็เอากลับลองดูซิ
ครับ
นี่
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
เห็นไหมสังเกตเห็นอะไรไหมคะคุณผู้ชม
ของผมนะฮะมันจะมีส่วนที่นะครับเห็นไหมฮะยังตกผลึกลงมานะครับและมีฝ้าจับอยู่ตรงนี้
อืม เป็นคราบเป็นคราบ
ใช่นะครับเพราะว่าเป็นคราบของผลิตภัณฑ์ที่มันละลายไม่หมด
อืม ถูกนะคะ
แต่ของน้องเชอรี่นะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการยืนยันว่านะฮะเมื่อคุณผู้ชมรับประทานเข้าไปแล้วนะครับทำไม
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
Medofeen ถึงได้รับผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยมในเวลาเพียงแค่1 สัปดาห์
1สัปดาห์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมและนี่แหละค่ะคือข้อดีของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Medofeen ของเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะที่เป็นเสียงตอบรับจากคุณผู้ชมทางบ้านก็คือทานแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีผลข้างเคียงเลยไม่มีอาการปวดหัวนะคะไม่มีอาการคลื่นไส้
อืม ครับ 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 ถูกต้องครับ
หรือว่าตาพร่าใจสั่นนะคะบางคนแค่ปวดหัวก็กลัวแล้วเป็นเราเรากลัวนะพี่กบแต่อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ
อืม ใช่ครับ นะฮะ ถูกต้องครับ
100% ค่ะและที่สำคัญส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเราเป็นส่วนผสมจักรพรรดิมาจากธรรมชาติแท้
ใช่
100% นะคะวันนี้คุณไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ อืม
เห็นการทดสอบขนาดนี้แล้วนะคะเห็นการละลายตัวขนาดนี้แล้วรู้แล้วว่าทานแล้วถึงเหตุผลนะคะเอาอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะโปรโมชั่นส่งท้ายค่ำคืนนี้ดีกว่านะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาย
ครับ อืม ครับ ว้าวนะฮะ
Medofeen 1กระปุกตั้งไว้ข้างๆเนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมตั้งข้างๆแบบนี้เนี่ยอะกล้องจับข้างๆเลยดีกว่าจะได้เห็นควบคู่กันว่าสั่งซื้อตัวนี้ทานไปจะเห็นผลแบบแก้วนี้
นะฮะ ครับ ครับนี่นะฮะ
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมนะคะ1กระปุกบรรจุ 30 แคปซูลทานก่อนนอนเท่านั้นวันละ1แคปซูลแบบที่พี่กบแนะนำไปนะคะคุณผู้ชมวันนี้1กระปุกเนี่ยปกติเราขาย
อืม ครับ
2,500 บาทเฉพาะวันนี้เนี่ยนะคะเชอรี่ให้ราคาพิเศษพิเศษคุณผู้ชมไปนะคะให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ 1,790 บาทเท่านั้น
โอ้โฮครับ
ย้ำว่า 1,790 บาทนะคุณผู้ชม
ครับ
และไม่พอค่ะ ความพิเศษคุณเห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่าลากมันออกมาข้างหน้าอ่ะเห็นแบบนี้
อืม ครับ อา
1,790 บาทใช่ไหมเอาความพิเศษนี้ไปเพิ่มเงินอีกเพียงแค่
ครับ
199 บาทเท่านั้นค่ะ
อื้อฮือ
เอาหัวเชื้อเร่งความแข็งความใหญ่ความยาวความอึดความทนไป
ครับ
ในราคาเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ครับ
2 เบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ 0959622567 และ 0908873567 แล้วคุณจะฟินไปพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับและที่สำคัญนะฮะผ่านการจดแจ้งจากทางอย.เรียบร้อยแล้วนะฮะมีเครื่องหมายฮาลาลอิสลามทานได้นะฮะมาตรฐานการผลิตแบบ GMP และส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ 100% ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับค่ำคืนนี้คุณอย่าลืมนะ ต้องรีบกดไปสั่งซื้อนะพี่กบนะเพราะว่าเราไม่ได้มีแบบนี้ทุกวันคุณผู้ชมนะ
อืม โอ้นะฮะ ใช่นะฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้เป็นการทดลองแบบสดๆนะฮะไม่มีกระตัดการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะนี่คือรายการสดนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นภาพแบบนี้เสียงจริงแบบนี้ภาพสดๆแบบนี้คุณผู้ชมทางบ้านครับอย่ารอช้าเลยฮะถ้าคุณผู้ชมอยากฟินไปกับความรักนะครับ
ถูกต้องนะคะรีบเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ1 กระปุกนะคะบรรจุนะคะ30
อืม
แคปซูลค่ะปกติราคา 2,500 บาทวันนี้ให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่
ครับ
1,790 บาทเลยไม่พอหัวเชื้อกล่องแดงๆตั้งอยู่ข้างๆเอาไปในราคา
อืม อืม
199 บาทเท่านั้นเพิ่มเงิน
ครับ
199 บาทเอาตัวหัวเชื้อไปเลยค่ะ 2 เบอร์ขึ้นให้ในจอนี้นะคะ
อ่ะ
0959622567 และ 0908873567 จะส่งฟรีทั่วประเทศจ้า
ใช่ครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับเราทั้งสองคนครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yo, yo. Can I turn you on by my word spell? Look into my eyes, think I want you, can't tell. Me, I keep it sexy, daddy, so I can't fail.